สวัสดีทุกคนนะครับจากร้าน EX Collection นะครับกระเป๋าธี่หยด 2 เข้ามาแล้ว พร้อมส่งแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวมารีวิวพร้อมๆกันเลยนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหน บอกเลยครับว่าวิธีการขายปีนี้แบบใหม่แบบสับ เราจะขายกันแบบกล่องจุ่มนะครับ1กล่องจะมี 4 ลาย 4 แบบนะครับ ลูกค้าไม่สามารถเลือกลายได้ เพราะเราขายกันแบบกล่องจุ่มและมีแบบ secret นะครับ1แบบเพื่อให้เราได้ลุ้นกันในกล่องนี้เลย และจะบอกว่านะครับแบบ secret ของเรามีแค่ 300 ใบจากจำนวน 7,500 ใบ ใครได้ไปสุดว้าวแน่ๆครับ พอพูดถึงวิธีการขายเดี๋ยวเรามารีวิวในกล่องว่ามันจะมีแบบไหนบ้างนะครับ หวังว่านะครับวันนี้เราจะอาจจะเจอตัว secret ก็ได้ เวลาลูกค้าซื้อไปจากทางร้านนะครับ จะเป็นตัวสติกเกอร์แบบนี้นะครับ แปะไว้เลย จะไม่มีการแกะใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับตัวนี้ แต่วันนี้นะครับพ่อค้าขอแกะ 1 กล่องนะครับ เพราะว่าจะต้องเอามารีวิวเวลาไลฟ์สดให้ลูกค้าดู ว่ามันมีแบบไหนบ้างนะครับ แกะไปก็ลุ้นไปนะครับ สุดจริง ๆ มาเลยครับทุกคนมาลุ้นไปพร้อม ๆ กันนะครับ แกะออกแบบแรกนะครับพ่อค้าลุ้นมากๆเลยแบบนี้นะครับ สีดำนะครับ เป็นสกรีนตัวหนังสือสีขาว ข้างล่างจะเป็นสีแดงสวยมากๆเลยนะครับ ลืมบอกไปตัวนี้มีการ์ดให้ทุกใบเลยนะครับ แกะใบแรกแล้วนะครับมาลุ้นใบที่ 2 กันว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสีแดงสกรีนสีดำลายโมโนแกรมนะครับแล้วก็โลโก้สีดำเพื่อนๆมาลุ้นใบที่ 3 กันแกะออกมานะครับ เห็นเป็นสีดำเงาๆเท่ๆเลยมาลุ้นกันเต็มๆเลยนะครับ โอ้โห สวยมากๆ ตัวนี้จะเป็นงานปั๊มนะครับลายโมโนแกรมด้วย ด้านในจะเป็นสีแดงเขียนสกรีนคำว่าธี่หยดนะครับ ตรงนี้ ดูแปลกแหวกแนวไม่ซ้ำใครนะครับ อีกใจพ่อค้าก็เทให้กับใบนี้เลย ดูผ่านไป 3 ใบแล้วนะครับ มาลุ้นใบที่ 4 นะครับ ว่าจะออกแบบแนวไหนนะครับ พอเปิดออกมาว้าวมากๆเลยทุกคนมันคือสีดำล้วนๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็มีป้ายนะครับคำว่า Hobs อยู่ตรงด้านซ้ายมือของเรา ดูน้อยแต่มากเรียบแต่โก้จริง ๆ นะครับ ใบนี้ ดูกระเป๋าแล้วมาดูของพรีเมียมกันนะครับว่าตัวพรีเมียมนะครับจะมีอะไรบ้างสำหรับคนที่ซื้อกระเป๋า 1 ใบนะครับจะได้พรีเมียม 1 ชิ้นเท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นการสุ่มให้เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ซื้อยกเซตนะครับยกบล็อกจะได้ไปทั้งเซตเลย 4 ชิ้นนะฮะ ของพรีเมียมทั้งหมดจะมี 4 ชิ้นนะครับทุกคนก็จะมีสติกเกอร์นะครับแล้วก็มีกระเป๋าอาจจะเป็นกระเป๋านะครับใส่พวงกุญแจเล็กๆนะครับสายคล้องหนังนะฮะแล้วก็จะเป็นตัวพวงกุญแจนี้จะมีสัญลักษณ์ของขวานของเทียนของฟันแล้วก็ของปืนนะครับใครได้ไปก็ถือว่าน่ารักสุดๆเลยนะครับปิดท้ายคลิปนี้นะครับจะบอกเลยว่าซีซั่นนี้ถือว่าแบบคุ้มมากๆนะครับแล้วดีไซน์แต่ละใบก็สวยนะครับไม่อยากให้พลาดนะ FC The Ghost ทุกคนกดในตะกร้าเลยครับ